ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Metal Slug เกมทหารบ้าฆ่าไม่ยั้งนะครับใน อี พี สองแล้วล่ะ ก็เรามาเล่นต่อจาก อี พี ที่แล้วกันเลยนะครับ โอเค ไป Mission มาถึงด่านที่สามใช่ไหม เออแล้วก็เราก็ต้องไปต่อในด่านที่สี่นะครับใน อี พี นี้ ถ้าพร้อมแล้วก็ เริ่มได้ One player โอเคมาครับผมถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย จัดไป อีอีอี ยิงยิงต่อเนื่องยิงต่อเนื่องเออบุกกระหน่ำ summer sale บุกกระหน่ำไป เออเราขึ้นยังไงวะเนี่ยเราเราขึ้นตรงนี้เหรออ๋อเราขึ้นตรงนี้ได้อือยิงไปโอ้โหได้รถมาแล้วครับท่านผู้ชมครับได้รถมาแล้วกระหน่ำไปกระหน่ำอย่างต่อเนื่องโอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย นี่ยิงยิงไปยิงไปยิงยิงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาเกาะกูได้ไงวะเนี่ย ยิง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 กระโดดถึงไหมไม่ถึงไม่ถึงก็ต้องระเบิด <laughs> ระเบิดระเบิด ยิงไปครับผมระเบิดไปอีกยิงกราดยิงไม่ยั้งกราดยิง ยิงไม่ยั้งระเบิดไปเลยโอ้โห ยิงทับมันทับมันเลยระเบิดระเบิดอย่างเดียวอย่างหนักหน่วงระเบิดอย่างหนักหน่วงโอ้โหมีด้านบนมีระเบิดมาด้วยด้านบนมีระเบิดด้านหน้าก็มีรถถังอะไรครับเนี่ยโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วต้องออกก่อนเอ้ยระเบิดไปโอ้โหโอ้โหมันก็ยิงมาจังบ้าบอ จัดไปครับโยนไป ยิงยิงโอ้โหหลบหลบมันต้องหลบ ระเบิดระเบิดระเบิดอือโอ้โหโดนเต็มเต็ม เจ็บไหมล่ะนั่นน่ะ อืออือไหนครับไหนกูอยู่ไหนแล้วเนี่ยกูอยู่ไหนแล้วเนี่ยยิงยิงมัน ยิงมันไปยิงมันยิงมัน อืออืออือระเบิดเถิดเทิง ชึบชึบเออบาซูก้ามาแล้วบาซูก้าระเบิดไปอีกจัดไปครับท่านผู้ชมครับ <laughs> มาครับเก็บระเบิดได้แล้วก็ไปกันต่อโอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูระเบิดรถตัวเองอันเนี้ยระเบิดระเบิดไประเบิดไปเออระเบิดระเบิดโอ้โห อือหืออือหือ อะไรกันครับเนี่ยอะไรมันจะมั่วขนาดนี้วะเนี่ยอือหือยิงยิงยิงไปยิงยิงไป อือหือราดยิงไปโอ้โหมีด้านบนด้วยด้านบนอะไรครับเนี่ยด้านบนด้านบนหลบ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 อือหือเดี๋ยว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 ระเบิดก็หมดระเบิดหมดได้ไง ไม่เอานะระเบิดไม่หมดอึส นี่แน่จัดไปครับช่วยช่วยตัวประกันข้างหลังมีมาหนึ่งตัวตายหาไปซะมาชืบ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 ด้านล่างมีตัวประกันเราต้องช่วยตัวประกันนี่ระเบิดระเบิดโอ้ยโดนแล้วแล้วโดนเข้าแล้วโดนเข้าแล้วระเบิดโอ้ด้านล่างก็ด้านบนก็มีด้านล่างก็มีอะไรครับเนี่ยเออหลบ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 ไม่ทันโดนแล้วหลบก่อนฮึบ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 ระเบิดระเบิด โดนรถบันโดนรถทับ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับจัดไปจัดไปอือหืออือหือนี่ยิงยิงปืนนี่แหละยิงปืนพกนี่แหละโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาแล้วมันมาแล้วชิบหายแล้วกูอะไรวะเนี่ยทำไงเออตายห่า มาใหม่ครับ
มาใหม่
ไม่ยอมมึงหรอกไม่ยอมมึงหรอก
ไม่ยอมมึงง่ายๆหรอกอืออ๋อมันมาตรงนี้ได้เหรอ
โอ้โห ไม่ทันดู
ตายไปซะ
กูนี่แหละ
ตายไปซะฮึสฮึสฮึสระเบิดไป เรียบร้อยไปหนึ่งคัน
เอา อะไรวะเนี่ย
กูวิ่งไปหาระเบิดเฉยจัดไปจัดไปครับเออระเบิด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 รัวรัว ไหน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 กูแล้วอ๋อกูอยู่นี่เป็นไงล่ะฮะ
เรียบร้อยนะครับด่านนี้ก็เป็นอันว่า
Mission Complete นะครับ
สุดยอดครับผม
มาด่านต่อไปกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ อึสอึสโอ้โหมาจากไหนวะเนี่ยมึงมาจากไหนเนี่ยอือมาจากไหนวะเนี่ยอึบอึบอึบระเบิดระเบิดระเบิดบักลีเบิดบักลีเบิดด้านบนมีด้านบนมีกูเห็นแล้วด้านบนมีด้านบนขึ้นไปยังไงวะเนี่ยไปขึ้นไปยังไงอือหืออือหือลงมาลงมาอือหือโอ้โหบาซูก้าได้บาซูก้ามาจ้าบาซูก้ามาโอ้โห ปืนระเบิดเอาไว้ก่อนฮึบฮึบฮึบโอ้ยโอ้โหโดนได้ไง โดนได้ไงวะฮึบ ฮึบฮึบยิงโอโอเคช่วยช่วยไว้ก่อนช่วยไว้ก่อนช่วยไว้ก่อนปืนไฟปืนไฟปืนไฟอือหือโอ้โหอะไรครับเนี่ย อะไรมันจะเยอะแยะปะตาแปะขนาดนี้ฮึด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 ยิงไปยิงไประเบิดรถระเบิด
โอ้โห โดนเต็มเต็ม
อือขึ้นด้านบนก่อนขึ้นด้านบนฮึบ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 เอาใส่รถระเบิดใส่รถถังเลยกูมึงเจอกูมึงเจอกูแน่ๆนี่เอาเอาระเบิดก่อนจัดไปจัดไปซะ
เนียนครับเนียนแจ๊กแจ๊กเนียนแจ๊กแจ๊กมาเลย
มาด้านหลังก็มาใช่ไหมมึงเอาไปเดเออเออ
สับมันซะ
สับมันซะระเบิดระเบิดระเบิดไปซะระเบิดไปด้านหลังด้านหลังด้านหลังเออมาดิ
มึงมาดิอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่โอ้ยมีการวางระเบิดด้วยเลยเนี่ยเดี๋ยวอะไรเลยเนี่ยมาได้ไงโอ้ยโดนเต็มเต็มเดี๋ยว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 โอ้โหโดนเต็มเต็มแล้วอะไรครับเนี่ยโอ้โหมีมันมี
มันตามกูได้ด้วยเหรอ
อืมอืมอืมระเบิดระเบิดระเบิดรัวๆระเบิดรัวรัวระเบิดรัวๆอือน้ำมันน้ำมันไม่ทันแล้วโอ้ อะไรครับเนี่ยอือโอ้โห มึงมาเป็นกราดยิงกันเลยทีเดียวเชียว
มันไม่ยอมแพ้มึงหรอกไม่ยอมแพ้
เออ
เอา เอา ตายห่า
อืมอืมยากยากยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆแล้วกูจะหนีไปยังไงวะเนี่ยอือหือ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 หลบหลบหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลไม่ได้แล้วจังหวะนี้ ชิบหายครับผู้ชมครับชิบหายระเบิดไปก่อนตรงนั้นระเบิดไปก่อน
ระเบิดกูก็ตายห่าไปด้วย ชิบหายมา
มาใหม่มาใหม่ฮึสฮึสฮึระเบิดไป
ฮือระเบิดไปซะระเบิดไปซะมา
เข้าเข้าแล้วทีนี้แหละพวกมึงเอ้ย
มา
มาครับมาครับอืมาครับมาครับอือกราดยิงกราดยิงกราดยิงแบบ auto automatic automatic โอ้มีการขึ้นรถกูด้วย
บ้า
บ้าบออืมอยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยอือกราดยิงมันไปกราดยิงไปอืมช่วยช่วยเอาไว้
ช่วยเอาไว้ช่วยคน
ช่วยคนเอาไว้ออกมาแล้วกูออกมาแล้ว โอ้ยโอ้ยพลาดไม่ทันเลยครับจังหวะนี้มั่วชุลมุนชุลเกไปหมดอือมา
โอ้ยอะไรครับเนี่ยหมาเหรอ
โอ้โห บ้าบอกราดยิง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 รัวๆ
โอ้โหชนเข้ากูเต็มเต็ม
อืออะไรครับเนี่ยโอ้โหมีมีมีโอ้โหมีทั้งบนมีทั้งล่างมีทั้งหน้ามีทั้งหลัง
โอ้ย
มีพร้อมพร้อมกันหนึ่งสองสามสี่โอ้ย
โอ้ยโดนตายห่า
มาไม่วายไม่วายกูยังไม่วายระเบิดไประเบิดไปรัวๆขึ้นขึ้นโอ้โห ตายห่าตายโหงเออช่วยช่วยช่วยก่อนช่วยก่อนเออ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 ทำยังไงวะเนี่ยกูจะหลบมันยังไงวะฮึดฮึกราดยิงกราดยิงระเบิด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  เป็นยังไงล่ะ เดี๋ยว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 กูหอบไม่ไหวจริงๆนะครับเกมนี้เป็นอะไรที่มันมากนะครับ